อายุน้อยร้อยล้าน Academy ทริปตะลุยธุรกิจดาวรุ่งณเมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมา ประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ที่น่าลงทุนที่สุดในเอเชีย โอกาสพิเศษกับการเข้าพบท่านทูตพาณิชย์เพื่อศึกษาข้อมูลการทำธุรกิจในแบบ Exclusive ไปค้นหาโอกาสทองของธุรกิจอาหารในงานเมียนมา Food Bev และงานเมียนมา Retail Expo สองพันสิบหก พร้อมไปนมัสการสามมหาบูชาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของเมียนมา สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้ สอบถามและสำรองที่นั่งโทร ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด เก้า หก แปด สอง สอง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เข้ามาทำได้สองวันเรียก staff meeting เด็กคนนี้เนี่ยอยู่ดีมาเรียกประชุมทำไมวะพอพูดไปเนี่ยไม่มีใครเชื่อ
มันเครียดไหมอะติดลบปีละสามสิบล้านนะครับ
เครียดไหมก็เครียดพี่แต่มันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งมีอุปสรรคมันต้องมีโอกาสแล้วเอาโอกาสเนี้ยทำให้มันสำเร็จขึ้นมา
สนับสนุนโดย Samsung Galaxy เอส เจ็ด เอ็น วาย ซี New York Clinic Verona Private Villa หัวหิน สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้าน ก้าวสู่ปีที่ ห้า กับรายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่เราคงมุ่งมั่นเดินหน้าจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจ เพื่อให้คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไป กับเรื่องราวของวัยรุ่นที่ต้องการเดินตามความฝัน จึงหันหลังให้ธุรกิจของครอบครัว แต่แล้วชีวิตกลับพลิกผัน เมื่อธุรกิจโรงงานน้ำดื่มของครอบครัว ติดลบกว่า สามสิบ ล้าน ทำให้เธอต้องทิ้งความฝันเพื่อมาช่วยกู้วิกฤต จากวัยรุ่นอายุเพียง ยี่สิบห้า ต้องดูแลพนักงานมากกว่า สามร้อย ชีวิต ฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคมากมาย จนสามารถต่อยอดธุรกิจน้ำดื่มในปั๊มแก๊ส ให้กลายเป็นน้ำดื่มในสายการบิน และบริษัทชั้นนำที่ส่งขายกว่า เจ็ดสิบ ล้านขวดต่อปี สร้างรายได้ สองร้อย ล้านบาท กับ Holland Star Packaging อายุน้อยร้อยล้าน นัชชารี สุขเจริญไกรศรี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ะ
สั
บ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอายุน้อยร้อยล้านของเรานะคะ
วัสดีค่ะ
คุณปุ๊ Holland Star Packaging นั่นเอ
โอ้โหวันนี้เป็นทางการอีกทีหนึ่ง
ง
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ หน้าตาสดใสสมชื่อรายการอายุน้อยร้อยล้านจริงๆ หน้าเด็กขนาดนี้ไม่ทราบว่าอายุเท่าไหร่ครับ
เอ่อตอนนี้ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปด ป
แปดี
ฮะทำธุรกิจมาแล้วทั้งหมดกี่ปีครับ
ปีที่สามค่ะ
ปีที่สามโอ้แสดงว่าทำตั้งแต่อายุยี่สิบห้าเองอะ
ปีที่สาม ค่ะคุณปุ๊ทำธุรกิจอะไรคะ
เกี่ยวกับพวกน้ำดื่มอะค่ะ น้ำดื่มเอ่อของระบบ อาร์ โอ ค่ะ
น้ำดื่ม อาร์ โอ คืออะไรครับ
คือเป็นการระบบการกรองที่ import มาจากเยอรมันสิ่งปนเปื้อน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอนไม่สามารถผ่านได้คือแทบจะไม่มีอะไรปนเปื้อนเข้าไปในเลย
ไอ้น้ำขวดปกติเนี่ยครับเขาขายกันขวดละกี่บาทคุณปุ๊ขายขวดละกี่บาทฮะ
ขายขวดละแปดบาท
รายได้ล่าสุดเหรอคะเท่าไหร่
รายได้ล่าสุดสองร้อยล้านค่ะ
สองร้อยล้าน
สองร้อยล้านนี่คือต้องขายกันกี่ขวดคะ
ปีที่แล้วขายไปเจ็ดสิบ ประมาณเจ็ดสิบล้านขวดค่ะ
เจ็ดสิบล้านขวด
มาขายน้ำกันก็ค่ะ
<laughs> คุณโป้คุณปุ๊ขายน้ำใครอะเจ็ดสิบล้านขวดเนี่ย
ก็มีพวกแบรนด์ใหญ่ๆ พวก ซี พี ซี พี Fresh Mart การบินไทย เอ่อ Polaris ที่เพิ่งเข้ามา Looney Tunes
โอ้โหนี่คือแบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยหมายถึงว่าเรารับผลิตให้กับเขา
อ๋อ
ใช่ค่ะ มีแบรนด์ตัวเองด้วยเป็นแบรนด์สตาร์
สัดส่วนนี้ประมาณเท่าไหร่คะระหว่าง โออี
เออ
เอ็ม กับของเราเอง
ทำ โอ อี เอ็ม ของแบรนด์ต่างๆเนี่ยให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ของแบรนด์ตัวเองประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบ
ครับเห็นเขาลือกันว่าแต่ก่อนเนี่ยน้ำดื่มของคุณปุ๊เนี่ยขายตามปั๊มแก๊สชานเมืองอันนี้จริงไหมครับ
ใช่ จริงค่ะ
เออแล้วปั๊มแก๊สชานเมืองเนี่ยอยู่ดีไปขายบอกว่าให้การบินไทยให้อีเกียให้ซี
ซีพีโอ
พี ได้ไงครับ
ด้วย packaging ดีไซน์แล้วก็คุณ quality
อืม
อ๋อนั่นหมายความว่าในการทำธุรกิจเนี่ยเรื่อง branding packaging แล้วก็ดีไซน์เนี่ยสำคัญ
สำคัญ
ใช่ค่ะ
ในมุมมองคุณปุ๊นี่สำคัญขนาดไหนครับ
ก็ลูกค้าอยากได้ในสิ่งที่เขาต้องการปุ๊กก็จะเซิร์ฟให้ว่าเขาต้องการแบบนี้ ดีไซน์ต้องการแบบนี้ ขวดต้องการแบบนี้ คุณภาพของเรามั่นใจได้ เราผ่านการตรวจจากสวิตเซอร์แลนด์มาอยู่แล้วทุกเดือน ส่งน้ำผลตรวจทุกเดือนอยู่แล้ว
ครับงั้นผมขออนุญาตดูนะครับน้ำขวดเนี่ยใส่ branding เข้าไปเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
ได้ค่ะ
ครับ น้ำดื่มมากมายเลยอาจารย์เบเบ้
โอ้โห หลายแบรนด์เลย
ครับไหนขอดูซิไอ้ที่แบบขายดีๆเลยทำผลิตเยอะๆนี่อันไหนครับ
ขายดีๆเป็นตัวของ ซี พี ค่ะ
ซี พี
ค่ะ
เดือนหนึ่งล้านขวด
เดือนละล้านขวดปีละสิบสองล้านขวด
ใช่ค่ะ
ครับโอ้และไอ้อย่างเงี้ยเวลาลูกค้าเขาบีฟมาเขาบอกว่าไงครับ
อืม
ทางเราจะถามคำแรกเลยว่าลูกค้าคอนเซปต์ของทางเขาเนี่ยจะต้องการแบบไหน
ครับ
ค่ะ
เราก็จะโอเคคัดขวดไปให้ แล้วคุณมีโลโก้มาเราก็จะออกแบบโลโก้ให้นะคะ
ครับ นี่คือขวดแบบไหนครับ
อันนี้เป็นขวด common ธรรมดาค่ะ แต่ถ้าจะพิเศษจริงๆคืออันนี้ทางของเราออกแบบให้การบินไทยเอง
ออกแบบให้การบินไทยได้เองออกแบบ
ขวด
อ๋อทรงเหลี่ยม
ขวด
ทรงเหลี่ยมมีลายหินอยู่ อันนี้ออกแบบให้การบินไทยเอง
โอ
การบินไทยก็จะเป็นคนเลือกว่าโอเค
้
เอาแบบนี้นะ ฉลากเราก็ออกให้เอง เขาจะส่งแค่โลโก้เขามา แล้วก็ดีไซน์ให้หมด
ผลิตกี่ขวดครับต่อเดือน
ประมาณล้านกว่าขวดต่อเดือน
ล้านก็ขวดอันนี้เขาไปอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ไปอยู่ที่ไหนบ้าง อยู่บนเครื่องบิน อยู่บนเลาส์ตรงสนามบินต่างๆ
ครับคือเป็นตัวแทนของการต้อนรับให้กับผู้
อ๋อ
ใช่
โดยสารทุกคนมีไหนบ้างครับ
เออจับเราได้ feeling ที่ดี
แล้วก็มีตัวของอีเกีย อีเกียตัวนี้ที่ลูกค้าเจ้าแรกที่ได้มา
อ๋อ ดูแบบว่ามินิมอล
ที่ขายเอง
อ่า
น้อยๆแต่ดูดีไอ้นี่ผลิตเยอะไหมครับ
สไตล์อีเกีย
เดือนละประมาณ ห้าแสน หกแสนขวด
ห้าแสนหกแสนขวดแต่ดูเก๋มากเลยนะอาจารย์เบเบ้ครับ
อืม
แต่ขวดนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนใช้พี่ มีอีเกียนี่แหละ
แต่คือเป็นเป็นขวดที่มีอยู่แล้ว
ไม่มีค่ะ
ก็คือขึ้นแบบให้เขาเลย
ก็ออกแบบให้ ใช่ค่ะ
โอ
โอ้้
นี่นี่นี่ขวดสีดำขวดสีดำ
นี่ Why I love you
อันนี้สวยอ่ะ
ครับผม
Why I love you นี่คือฉลากลูกค้าเนี่ยต้องการแบบปิดทึบ
มีคนไหนบ้างที่แบบว่าดีไซน์สนุกสนุก
มีเนี่ยลูนี่ตูนอ่ะ
อ๋อลูนี่ตูน
อ่าลูนี่ตูน ใช่ ลูนี่ตูน
น้ำดื่มลูนี่ตูน
ลูนี่ตูน อันนี้อยู่บนห้างค่ะ
เวลาดูว่าขวดน้ำสะอาดไม่สะอาดแล้วก็ดูกันยังไงอะฮะ
หนึ่งนะครับ เอ่อ เวลาผลิตจะมีแคปซูล ต้องมีฉลาก มียิง coding วันที่ลายผลิตวันหมดอายุ
ค่ะ
น้ำดื่มมีหมดอายุด้วยเหรอฮะ
น้ำมีหมดอายุด้วย
ใช่ตาม
แล้วมันหมดอายุ
ทำไมฮะ
shelf life
จริงปะคะ
มันก็คือมันจะหมดอายุไหมมันอยู่ที่วิธีการเก็บของแต่ละคนแต่ว่าตามหลักของสากลแล้วเนี่ยมันต้องมีพิมพ์วัน
ครับ
expire date อยู่แล้ว
ครับมีซีลนี้หนึ่งอัน
ใช่ค่ะ
แกะมันออกมา
แล้วก็จะเป็น
อ่าดูเลยครับ
อันนี้ด้านในที่เป็นล็อกอีก
ข้างในเป็นเกลียวล็อกไม่มีการไปเปิดมาเคยเปิดมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วพวกเวลากรอกน้ำเติมเนี่ยดูกันยังไงฮะ
ถ้ากรอกมือนะพี่สังเกตได้ว่าตรงนี้ถ้าเป็นเครื่องจักรเนี่ยจะเป็นรอยของเครื่องจักร
ครับ
แต่ถ้าที่กรอกมือเนี่ยพี่มองได้เลยมันจะไม่มีอะไรเลย ติ่งเนี่ยมันจะมีรอยของ
อ๋อ อาจารย์ต้องดูว่าของมีเครื่องจะต้องมีรอย
ใช่ใช่ อ๋อ เหมือนเป็นแบบว่าเครื่องจักรมันหนีบอย่างนี้เอาไว้มันจนมันเป็นรอย
ใช่ค่ะหนีบหนีบคอปุ๊บแล้วเข้าข้างใน แต่ถ้าเป็นมือเนี่ยพี่น้ำไม่มีฝาพี่กดมือปุ๊บมันก็จะไม่มีรอยอยู่แล้วเพราะมือคน
ครับ ไม่มีรอยอ๋อเครื่องดื่มของคุณปุ๊
ค่ะ
ใช้มือหรือใช้เครื่อง
ใช้เครื่องอะพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช้เครื่องร้อยเปอร์เซ็นต์แหมชิมเข้าไปรสชาติมันต่างกันไหมรสชาติต่างกันไหม
รสชาติน้ำแต่ละเจ้าเนี่ยไม่เหมือนกันนะพี่
อืม
หิวน้ำใช่ไหมคะพี่
น้ำเนียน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 เป็นไงเวลาดื่มน้ำดื่ม
โอ้
อาร์ โอ เข้าไปเนี่ยรสชาติเป็นไงครับ
มันก็คือน้ำ อาร์ โอ ที่น้ำบริสุทธิ์แล้วมันสะอาดแล้วมันก็สดชื่นนะคะเป็นทั่วโลกเขายอมรับกันคือน้ำ อาร์ โอ ที่ยอมรับกัน
ครับอาจารย์เบเบ้เจอคุณเจ้าตัวจริงแล้วอยากเจอเครื่องไหมเครื่อง
ค่ะ
อาร์ โอ หน้าตาเป็นยังไง
อยากคืออยากชมแบบรายการผลิตอะไรอย่างเงี้ยหมดเลยพาไปดูได้ไหมคะ
อ๋อ
ได้ค่ะเชิญข้างใน
เนาะ
ครับโอ้ให้ดูด้วย
โอ้โห นี่กว่าจะเข้ามาในไลน์ผลิตได้นี่ต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนมาก ทั้งแบบการแต่งตัวแล้วก็มีแบบ air shower ด้วยนี่คือแบบยังไงอะคะคุณปุ๊
ค่ะ คือตอนผลิตการผลิตเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของโรงงานคือต้องสะอาดพื้นที่ต้องมี
ค่ะ
security คนภายนอกห้ามเข้าเข้ามาปุ๊บต้องผ่านด่านหลายระบบหลาย step หน่อยค่ะ
มีมีด่านอะไรบ้างมีล้างมือ
มีล้างมือมี air shower
air shower ที่เราเป่าๆแล้วมีลมเย็นๆออกมา
ใช่ ใช่ที่เป่า ใช่ค่ะ
ครับต้องใส่รองเท้า
ต้องใส่ cover shoe ใส่หมวกให้เรียบร้อย
ครับ และตอนนี้เราก็เข้ามาถึงแล้ว
ค่ะ
ผ่านมาหลายด่านกว่าจะมาถึงซับซ้อนมากเลยที่ผมเพิ่งทราบนี่ครับคุณปูครับการทำน้ำดื่มเนี่ยก็ต้องมีกระบวนการที่มากมายขนาดนี้มันมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ค่ะ อันดับแรกคือถ้าหลังบ้านเนี่ยจะเป็นระบบการกรองของ อาร์ โอ เครื่องบรรจุพี่สังเกตไหมว่าจะไม่มีคนสัมผัสเลยคนยืนคุมเครื่องจักรเดียวไม่มีมือเข้าไปสัมผัสกับขวดน้ำปนเปื้อนไม่มีเลยแล้วก็ผ่านตัว packaging packaging ก็คือสวมฉลากสวมฉลากเสร็จปุ๊บต้องสวม cap seal
อ่า
cap seal เสร็จปุ๊บไป คิว ซี ตัวนี้จะเป็นดูสิ่งแปลกปลอมในน้ำ
ครับ
มีฉลากครบไหมมี cap seal ครบไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แล้วก็ไป packing
นี่ดูคนเยอะแยะมากมายการผลิตน้ำขวดเจ็ดสิบล้านขวดอย่างทุกวันนี้ครับต้องใช้ทีมงานทั้งหมดกี่คนนะครับ
ณปัจจุบันนี้มีหนึ่งร้อยแปดสิบคนค่ะ
ร้อยแปดสิบคน
หนึ่งร้อยแปดสิบคนอ๋อ
ร้อยแปดสิบคนนี้วันหนึ่งนี้ผลิตได้ประมาณกี่ขวดนะคะ
ต่อวันหนึ่งประมาณ สามแสน ขวด
สามแสนขวดและทราบมาว่าก่อนที่จะมาเป็นโรงงานที่สามารถมียอดขายสองร้อยล้านผลิตเจ็ดสิบล้านขวดต่อปีแบบนี้เมื่อสามปีที่แล้วที่นี่ขาดทุน
ใช่ค่ะ
ขาดทุนประมาณกี่บาทนะ
ประมาณสามสิบกว่าล้านบาทต่อปี
สามสิบกว่าล้านบาทต่อปี
แต่ก่อนเนี่ยเข้ามาเนี่ย ประสิทธิภาพเครื่องจักรไม่มีไม่ดีประสิทธิภาพคนก็ลดลงตอนเข้ามาแรกสามร้อยคน
ครับ
แต่ว่า ตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบคนเพราะว่าต้องเพิ่มประสิทธิภาพคนประสิทธิภาพเครื่องจักร cost เราถึงจะลดลง
ครับ
ใช่ก็เลยทำให้มีกำไรณปัจจุบันนี้ค่ะ
ตอนนั้นอายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีแค่นั้นเอง มันเครียดไหมฮะกับคนงาน สามร้อย คนติดลบปีละ สามสิบ ล้านนะครับ
เครียดไหมก็เครียดพี่แต่มันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่มีอุปสรรคมันต้องมีโอกาส
และตอนนี้ต้องเรียนถามครับ ภูมิใจไหมฮะที่เราสามารถผลิตน้ำดื่ม เจ็ดสิบ ล้านขวดต่อปีทำให้แบรนด์ดังๆมากมายด้วย
ภูมิใจมากพี่เพราะว่ามีทีมงานที่ดีด้วยแล้วก็บริษัทมีกำไรพนักงานก็มีชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อว่าทีมงานก็ภูมิใจเหมือนกัน
ครับ ทราบมาว่าคุณปูเองก็มีธุรกิจครอบครัวอยู่แล้ว แต่ในช่วงแรกของชีวิตการทำธุรกิจไม่ได้อยากทำธุรกิจครอบครัวเลย
ใช่ ใช่
ทำไมครับ
เพราะว่าอยากหาเงินด้วยตัวเองไม่อยากแบบไปแบบเออจบเรียนจบมาปุ๊บทำธุรกิจที่บ้าน ทุกคนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศที่ทำธุรกิจที่บ้านแต่ตัวเองเนี่ยอยากหาประสบการณ์ข้างนอกก่อนแล้วค่อยจะมาช่วยเนี่ยค่อยมาช่วยทีหลัง
ทำธุรกิจที่บ้านมันง่ายกว่าตั้งเยอะ สบายกว่าตั้งเยอะ ทำไมไม่ทำอะครับ
ไม่อยากทำอ่ะพี่เพราะว่าอยากทำข้างนอกอ่ะเพราะมันลำบากอ่ะเลยอยากทำอ่ะ
มนุษย์เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แต่สิ่งที่ปิดกั้นเราเอาไว้ คือความกลัวที่จะเริ่มทำสิ่งที่แตกต่างออกไป อีวาน สปีเกล ไม่ว่าธุรกิจคุณคืออะไร เป้าหมายยิ่งใหญ่แค่ไหน อายุน้อยร้อยล้านขอเสนอ The Rising Star Package แพ็กเกจสื่อสารการตลาดครบวงจร เพื่อเพิ่มอานุภาพให้ธุรกิจสตาร์ทอัพและ sme โดยเฉพาะด้วยประสบการณ์ทีมงานและเครือข่ายอายุน้อยร้อยล้านที่จะพาคุณสู่เป้าหมายได้เร็วเกินคาด รับเพียง ยี่สิบ ธุรกิจเท่านั้น The Rising Star Package สองพันสิบหก
ทุกความฝันเริ่มต้นด้วยการลงมือทำค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเรามาเริ่มกดปุ่ม subscribe กันตอนนี้เลยค่ะ